เคยสงสัยไหมว่า ความเจ็บปวดที่สุดของลูกช้างคืออะไร อาจไม่ใช่การถูกล่า ไม่ใช่การอดอาหาร แต่เป็นวินาทีที่สายใยที่บริสุทธิ์ที่สุดถูกตัดขาด วินาทีที่ลูกน้อยถูกขับออกจากอ้อมอกแม่ ทั้งที่บางตัวยังไม่หย่านมด้วยซ้ำ เรามักมองเห็นโขลงช้างเป็นสัญลักษณ์ของความผูกพัน ความรักอันยิ่งใหญ่ของแม่ช้างนั้นไม่มีใครปฏิเสธได้ แต่ในกฎอันศักดิ์สิทธิ์ของธรรมชาติ ที่ซึ่งการอยู่รอดของกลุ่มสำคัญที่สุด บทบาทของลูกช้างตัวเดิมต้องจบลง นี่คือพลายน้อย ช้างหนุ่มน้อยที่เพิ่งจะลืมตาดูโลกได้ไม่กี่ปี ชีวิตของเขายังคงขึ้นอยู่กับความอบอุ่นของแม่ เขาคือศูนย์กลางของโลกใบเล็กๆนี้มาตลอด แต่ทุกอย่างเปลี่ยนไปเมื่อน้องใหม่ลืมตาดูโลก จู่ๆแม่ที่เคยโอบอุ้มกลับเริ่มผลักไส เต้านมที่เคยหวานชื่นกลับกลายเป็นของต้องห้าม พลายน้อยต้องยืนมองด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความสับสนและเจ็บปวด ขณะที่น้องใหม่แย่งชิงตำแหน่งอันเป็นของเขาไป นี่คือกฎแห่งโขลงที่ไม่มีการประนีประนอม แม่ช้างต้องทุ่มเทพลังงานทั้งหมดให้แก่ลูกแรกเกิด เพื่อให้แน่ใจว่าชีวิตที่เปราะบางที่สุดจะอยู่รอด ลูกตัวเดิมแม้จะยังไม่พร้อม ต้องเรียนรู้ที่จะพึ่งพาตัวเอง หรือไม่ก็ถูกขับให้เดินห่างออกไป สู่ขอบของโขลง สู่การเป็นส่วนเกิน จินตนาการถึงคืนนั้น คืนที่พลายน้อยพยายามเดินกลับเข้าไปหาแม่ แต่ถูกงวงอันหนักแน่นของแม่ผลักออกไปซ้ำแล้วซ้ำเล่า นั่นไม่ใช่ความเกลียดชัง แต่มันคือความรักที่เจ็บปวดที่สุด แม่รู้ดีว่าการพลัดพรากครั้งนี้จะช่วยให้เขาแข็งแกร่ง และทำให้ลูกคนใหม่มีโอกาสรอด แต่ใครเล่าจะรู้ว่าในใจของแม่ช้างนั้นต้องแตกสลายไปกี่ครั้ง พลายน้อยจำต้องเดินหันหลังออกจากเสียงเรียกของโขลง ออกจากกลิ่นอายคุ้นเคย เดินไปในความมืดมิดลำพัง เขาจะรอดไหม เขาจะหาแหล่งน้ำเจอไหม เขาจะสู้กับภัยอันตรายที่รออยู่ได้หรือไม่ ความทรงจำสุดท้ายของความอบอุ่น คือภาพของแม่ที่ยืนมองเขาด้วยดวงตาที่เอ่อล้น แต่ทำอะไรไม่ได้ การพลัดพรากของพลายน้อยไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่ แต่มันคือกระจกสะท้อนความจริงอันโหดร้ายของธรรมชาติ ลูกช้างที่ถูกทิ้งไว้ข้างหลัง ต้องกลายเป็นผู้ใหญ่ในทันที หัวใจที่เคยเต็มเปี่ยมด้วยความรัก ต้องแบกรับบาดแผลของความโดดเดี่ยว ครั้งต่อไปที่เราเห็นช้างเดินอยู่ลำพังในป่า โปรดจำไว้ว่า บางทีช้างตัวนั้นอาจไม่ใช่ช้างที่หลงทาง แต่เป็นช้างที่จำใจต้องจากมาด้วยหัวใจที่แตกสลาย เพื่อเดินไปตามชะตากรรมที่ธรรมชาติกำหนดไว้